เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็เว้าเก่งล่ะค่ะ
ก็สิเก่งกว่านี้เดี๋ยวข่อยได้ข่อยเฮ็ดเมียแม่นบ่สวัสดีค่ะ
ท่านหูเลยพี่กุ้ง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อกุ้งลำเพลิน Official
ปวดแขว
คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็หาเงินซื้อเอาเด้อจ้าไม่ไปซื้อให้
ไม่หยังคือว่าจั่งซั้น
เอาก็คิดสิ่งใดหวังสิ่งไหนก็หาเงินซื้อเอาเองเพราะว่าให้เขาซื้อให้ก็สิเป็นหยังมาซื้อให้เฮ็ดหยังแหมแต่ว่าแต่ใดก็ว่าถูกอยู่แหม
ผมจะของ
แม่นบ่ไอ้การ
เนี่ย
คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็หาเงินซื้อเอาเด้อ
อ้ายยามใดอ้ายสิไปย้อมผม
แม่
เออ
บ่หวังบ่หาเงินเสียก็บ่ได้แหละ
บ่ฮู้คือกันกลับไปก็
อ้ายสิย้อมสีใด
บ่ทัน เพิ่นว่าให้ย้อมสีดำคืนว่าซั้น
ไม่รู้พอผมคือผู้สาวผมจังเลย
สีนี่แหละเขาก็หนาแล้ว
มื้อแลงสิไปต้มมาม่ากินแล้วล่ะ
เอาบ่สิย้อม
ลายนี่แหละเขากับหนาแล้ว
บ่มีมาม่ากิน
มันมีเพิ่นว่ามันมีแบบสาอยู่เดะ
เพียบ
ต้มมาม่ากินมื้อแลง
เพียบเมื่อคืนไอ้กล้าก็มาน้ำข่อย
บ่
หนูก็เลยบ่ได้
ตี 2 กว่ากับตี 3
ลำ มัดลำนำแม่ปีจักเทื่อ
บ่มีแรง
ตั้งแต่ใส่น้ำเป่าลูกจั่งซี้
คลิปบอกคลิปมาฝากช่องหน่อยมา
โลนออกบักหลายเส้นเลยผมมันเสีย
ฝากช่องให้แน่
หาของโอเค
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อกุ้งลำเพลิน Official นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจะมีอะไรคลิปดีๆจะมีหวยเด็ดๆให้ดูนะคะ
มื้อแลงพี่น้อง
หรือยังน้องชูใจ
เอ้ย
อยาก
หมูแดง
ผิวหนัง
ไม่ซื้อนิดเดียวพันกว่าบาทไม่ได้ซื้อเยอะ
บ่ทัน
อันเต้นบ่ค่ะพ่อ
เพิ่นว่าก็
เอาอีหลีดิ
พอได้อยู่ค่ะ
ฝึกเต้น
เอาหน่อยด้วยนะหน่อยการขึ้นเลยหน่อยด้วยนะเป็นเพราะได้หัว
หนูไถๆเพิ่นมาเพิ่นนี่ล่ะ
แม่น
ซื้อ
ค่อยเป็นค่อยๆไป
พันเจ็ดพันแปด
บ่แม่เขาเล่นเพราะคือว่าเขาลดจากหลายๆเห็นไหม
สวัสดีจ้าลูกสาวดวงใจพี่เปียกคุณสวัสดีว่าซั่นสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ชูใจคิดฮอดจ้า
พอหายได้รุ่นน้ำเขาแน่เพราะเขาได้ได้ถือกี้ก็ได้
สอง
บอ
กรีดแน่บ่ถือก็แล้วไป
ฝัน 397 ก็เลยซื้อลบไปลบมาตัวละ200
ชาน้อง
300
พี่เปียกพี่ชาย
เพื่อนให้853มาบุญปัญญาซื้อเอา
แม่
เพราะว่าไปซื้อ83 <laughs> กับ 85 53บ่ซื้อ
ค่ะ
โอ๊ยแต่ยังว่าเลือดสีรอเลือดสีรอมาสู้ศพ
น้องชายฟิล์มไปไหนคะน้องชูใจ
แม่มึงหยังเด่น
คือสิมาเปิดไว้แค่
ย่างเลาะดงอยู่จักย่างไปไสบุ
เขาป่วยตั้งแต่
เจ้าของช่องไม่ทำงานเลย
เขาเบากันแล้ว
ปลาบูทองนะ
อืม
โอ้
แก้มไปใส่อ่ะ
จ้า
ปลาบูทอง
กูก็สิปราบมึงก่อนละอีภาค
เอาอีเอื้อยตัวนี้อีเอื้อยอีอ้ายปลาบูทองอีเอื้อยอีอ้าย
เฮ็ดอีเบียละขั้นตีนว่ะที่หลี
บ่แม่นเป็นเชื้อราบ่พ่อ
นะเป็นขี้กาก
มื้อนี้ว่ามันสัก
เดี๋ยวมันคนละหม้อง
อ่ะบอกกันคลิปหน้าพี่น้อง
ครับ
ผู้ชายไปไสน้อยย่างเลาะดงอยู่ค่ะ พี่เปียกหล่อจ้าน้องชูใจสวย
ทัดดาวล็อกมือล็อกแขนด้วยลูก
ครับ
ล็อกมือล็อกแขนด้วย
ผู้ชายไปไสน้
ล็อกมือล็อก
คลิป
อ
แขน
กูก็บ่
อันนี้เขาเรียกว่ากี่องศานี่เรียกว่ากี่องศาอันนี้เรียกว่ากี่องศา
คลิปสุดท้าย
อันนี้เรียกว่ากี่องศา
พี่บอมพี่แบมพี่บอมสั่งแบบไหน
อันนี้เขาเรียกว่า180อันนี้90 ส่วนอันนี้ 45พยายามล็อกให้ได้45องศามันจะสวย
สีขาว แต่มันสิมาตรงปกบ่
การยกแขนขึ้นบนล็อกให้ได้45องศามันจะสวยใช่
อันนี้คือตอนใช้ผ่อน
แต่ถ้าลายตรงยกให้ได้ 90
ไม่ใจกับน้อง
มี600 หนึ่ง
ลายตรงยกให้ได้90แนบหูขึ้นไปได้ยิ่งดี
บ่รู้ย่างไปซื้ออยู่เทิงอั่น
แล้วมันจะสวยเอง
นานาพันธุ์บ่เขาเอิ้น
ใส่สบายบ่
เบาสบายเลยล่ะ
สังเกตดีๆลองดูเต้นใส่กระจกดู
โอ้
ซื้อมื้อใดนี่
ได้
จ้วเขาแตกสวดๆอยู่มึงไปเห็นยัง
ซื้อก่อนสิมานี่ซื้อ
คือบ่ซื้อของเพิ่น
มาอยู่
<laughs> ไปหาซื้อน่ะมันบ่มีตีนใหญ่กว่าเกิบ อ้าวอีหลี
อันนี้ก็40 40สามบาท มันชิบะซ้ำกันบ่
ได้อยู่
พี่ใส่ 40 41
แล้วค่อยล็อกเอา
41
อือมันใส่ส่ำนี้แหม ป๊าดอยากให้ผู้ชายเด้บัดนี้
ผู้สาวตีนปืม
ผู้สาวตีน
ฉันก็ลงคอนเทนต์ของผู้บ่าวผู้สาวจีบกันที่คนแต่สิแลนเบิ่งหลายเนาะ
อุ้ย
ดราม่าบัดนี้
ดรา
ผู้ใด
ดราม่า
ม่าแล้ว
ผู้ใด
ภาษาไล
บอกเขาลงเคียวผู้บ่าวผู้สาวจีบกัน
ร้อยดราม่าแล้ว
น้องบอมลดจักโลแล้วว่าซั่น
ไม่ดราม่าอีกบัดนี้ ถ้านี่เขาก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นไอ้น้องกัน
ลูกศิษย์ยายพวงผู้ใดลูกศิษย์ยายพวงคะ
เขา เขาสั่งประเด็นเขาสั่ง
โอ้
มาจิตมาก่อน
อย่าสั่ง
แล้วแต่ค่ะยินดีต้อนรับรถทัวร์ค่ะ บัตร 169 บาทนะคะเปิดวงออนไลน์100 บาทค่ะณตอนนี้เชิญค่ะ
แล้วก็คือแบบ เติมที่เป็นกลางความค่ะ เป็นกลางแม่พี่แบมเป็นบ่เงินนะ
โทรเอิ้น
พิมพ์ไปหาคลิปให้พี่เปา
ผู้ใดโทร ถามยายโทร
นี่ศิลปินเพิ่นละหลายคนเนาะผมก็บ่รู้เบิดซุคนแหมครับ
หลายหลายหลายค่ะ
ถ้าเราดีเราเด่น
โทรไป
เราอย่าไปสนใจใครเหมือนการใช้วิไลศิลป์
ไม่สนใจใครเลย
จริง ถ้าเราดีเราเด่น
สนใจไหมเลย
เราอยู่ในคลองของเราเราทำได้ประมาณนี้ขนาดนี้ครับผม
เย่ว่าแต่เรา
ก็ขนาดนี้เขาเห็นเขาแค่ซ้ำนี่ก็ซ้ำนี่
ทำให้ดีที่สุด
เออเปิดเสียงให้เรา
ทำให้ดีที่สุดแค่นั้น
ไม่ต้องไปอุ้ยเขาเฮ็ดดีกว่าเฮา
เขาคือ
แล้ว
เขาคือรวยกว่าเฮาอย่าเราได้แค่นี้เราดีที่สุดแล้ว
กำลังสิซ้อมอันบอ
เพราะยังไงสักวันหนึ่งมันก็ต้องเป็นวันของเราเหมือนอีกุ้งเนี่ยสักวันหนึ่งก็เป็นวันของเรา
เด็กค่ะเจ้าของช่องมาแล้ว แม่ทักมา
โอเคครับผมแค่นี้แหละ